อีกสองพันเกิน สามพันสี่พันเย็ดเคเอาดิเอาดิ
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
อ่าโอเคครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมาปั่นหนูทองนะครับผม Fortune Mouse นั่นแหละเออ ดูซิว่าเกมนี้มันจะแจกอะไรยังไงบ้างนะกติกาคร่าวๆเกมนี้จะแจกเป็นลายนะครับผมมีทั้งหมดกี่ลายเนี่ยแป๊บนึงเปิด เปิดให้ดูเลย ปับปับมีห้าลายนะครับผม นะจ๊ะ ก็มีสัญลักษณ์ทั้งหมดหกแบบห้าลายสัญลักษณ์ Y อีกหนึ่งนะ อืม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นกันแบบน้อยๆนะผมสูตรเกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า ปั่นน้อยๆก่อนปั่นรอบทิ้งนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเบ็ดไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่รอบละสิบแล้วกันถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมสูตรมันก็ง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก เทอร์โบไปก่อน แล้วก็ auto ไปแปดสิบไป ปืดปืดมาแล้วหนึ่ง Y หกบาทปั่นไปสิบได้มาหกอ่ะ มาแล้วครับสิบหนูทองไม่ไม่มาครับผม Y หกสิบครับ ทุนผมเท่าไหร่เนี่ยลืมดู เอ่อ เจ็ดพันแปดมั้งรู้สึกเออเจ็ดพันแปดนะครับผม ปั่นไปครับปั่นเรื่อยๆปั่นยาวๆผ่านไปแล้วสามสิบรอบ อือหือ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  ดูเงินครับละลายไปเรื่อยๆครับ แปดสิบรอบแรกเหมือนจะยังไม่มีนะ ยังไม่น่าจะเข้าสู่รอบโบนัสอ่ายังไม่เข้าจริงๆด้วยครับผม หายไปแล้วผมจากทุนตอนนี้พันแปดเหลือเอ้ยไม่ใช่พันแปดเจ็ดพันแปดเหลือเจ็ดพันห้าแล้วครับผม อือหือลงเร็วมาก วายอู้ เก้าสิบจะดีใจทำไม เหมือนเยอะครับเหมือนเยอะแต่ยังไม่เยอะ แปดสิบรอบผ่านไปครับผม ได้อะไรเนี่ยรางวัลก้อนโตปึ๊บสองร้อย กลับคืนมาเป็นเจ็ดพันเจ็ด อ่าเพิ่มเบ็ดครับผม มันต้องมีแตกบ้างแหละ ยี่สิบแปดสิบรอบจัดไป เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าปล่อยวืดเยอะ ร้อยยี่สิบ อยากได้ตัวแพงมั้งอะแบบสัญลักษณ์ไอ้นั่นอะภาษาจีนอะ ไม่ค่อยมาเลยนะ อืม หายไปเกือบเกือบแปดร้อยแล้วครับผมตอนนี้ หายไปแปดร้อยเรียบร้อยแล้ว เปิด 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 เร็วเหลือเกิน อ้าว เรียบร้อยครับผม หนึ่งร้อย เหมือนเยอะอะแต่ไม่เยอะ คือถ้าจะเยอะจริงๆต้องเป็นแบบ ไอ เข้าสู่โบนัสมันนะนะ อืม ถึงจะได้เยอะ ได้คูณสิบอะไรอย่างนั้นนะเออ อ่า ตัวนี้ร้อยยี่สิบถุง เข้าไหม ไม่เข้า ผ่านไปแล้วครับผม ร้อยสี่สิบรอบนะจ๊ะ เพิ่มเบ็ดไป ทีละห้าสิบ มันต้องเข้าบ้างแหละ อีกแปดสิบรอบนะ อ่ะ ไป ปืด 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 วาย โอ้โห ได้ตัวนี้ ปึ๊บ หนึ่งพันครับผม เบาๆ เบาๆ อ่ะ ไปกันต่อครับผม กลับมาเท่าทุนเลยนะ ทีเดียวอ่ะ ได้ตัวเมื่อกี้ แล้วมันก็ละลายหายไปอีกแล้ว อ้าว ปืด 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 ส้ม เอ้ย ได้ตัวนี้อีกแล้ว ลูกลิง ลูกลิง เท่าไหร่ สองพัน อย่าดอกลับไปคืนทุน พร้อม พร้อมกำไร พร้อมกำไร เก้าพันสองร้อยครับตอนนี้ ยังไม่เข้าโหมดโบนัสเลยนะ ปืด โอ้ย ได้ลิงตัวนี้อีกแล้ว มันเหมือนลิงอ่ะ ไม่เหมือนหนูอ่ะ เก้าพันครับจะหมื่นแล้วอ่ะ ได้ตัวนี้อีกแล้ว แหม มันไม่เข้าตัวคูณสักทีว่า ให้รอนาน ให้รอนาน เปิด ส้มมา ถั่ว ส้มอีก ส้ม ส้ม ถั่ว ส้ม ถุง สามร้อย เข้าโบนัสหนูทองสักที ห้าร้อย เอา ส้ม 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 โอ้โห ส้มติดต่อกันเลยนะ ส้มอีก ส้มอีก ถั่ว ส้ม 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 หายไปแปดสิบรอบนะครับตอนนี้ นะจ๊ะ อ่ะ ปั่นไปอีกถุงมาเลย ถั่ว นี่ไง ได้วายสองอันมีถั่ว ไม่เข้าโบนัสสักทีอ่ะ นี่ขนาดยังไม่เข้าโบนัสนะ กำไรมา สองพันละประมาณ อืม อ่า ได้ภาษาจีนนะ ผมเรียกภาษาจีนแล้วกัน พันหนึ่ง หมื่นแปด ไปต่อครับ ถุง สามร้อย สาจีนอีกแล้วพันหนึ่งอันนี้ไม่ต้องลุ้น ส้ม ไม่เข้าโหมดโบนัสสักที อ่าอ่า จริงๆถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่กะเอาอะไรเยอะก็หยุดตอนนี้ได้เลยนะแต่ผมอยากจะหมุนให้มันให้แบบเข้าโบนัสไง เออเนี่ยได้สามพันก็เลิกแล้วปกติอ่ะ อืมส้ม ถั่ว ประทัด หมดหมดไปอีกรอบ เพิ่มเบ็ด อุ้ยเยอะไปเยอะไป เอา ร้อยเดียวพอ จัดไป เข้าโหมดโบนัสหน่อยเหอะทีละร้อยนะปับ อืมปับสี่ร้อยเลยเมื่อกี้ปับ สามร้อย ส้ม อืมเข้าหนูทองเรียบร้อยครับผมมีวายมาทั้งแถบทั้งแถบไม่มี ขอหน่อยขอหน่อยส้มก็ได้ส้มสวย หมื่นหนึ่ง <laughs> สามร้อยนะไม่ใช่หมื่นหนึ่งโอ้โหได้ส้มอุตส่าห์ได้เข้าหนูทองอ่าหนูทองมาเลยครับผมวายทั้งแถบถั่ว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 ไม่มาวะ อะไรก็ได้ถั่วถั่วถั่วโอ้ ถุงถุงถุงสวย กี่หมื่นเนี่ยกี่หมื่นกี่หมื่น เย็ดแค่สามพันจัดมา นี่ก็คือเข้าโหมดโบนัสของมันแล้วนะ อ่าปั่นอีกหกสิบรอบ อืม พอไหม <laughs> ถือว่าเราเข้าเข้าโหมดโบนัสแล้วนะเมื่อกี้เออสวยนะสวยนะ แต่ปั่นต่อปั่นต่อเมื่อกี้หกสิบรอบใช่ไหม อ่ะลดเหลือห้าสิบก็พอไป ไป รอบละร้อยอ่ะปั่นไปอืม หนูทองแหมหนูทองไม่มา ประทัด ถั่ว สองแถวถั่วสองแถว อ่ะอีกสองพันปั่นไป วาย นี่ไงแล้ว อีกสองพันเกิน สามพันสี่พันเย็ดเคเอาดิเอาดิหมื่นสี่แล้ว <laughs> หมื่นสี่แล้ว จัดไปอีกสิบเก้ารอบปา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 บ มีไหมมีอีกมีไหมมาเถอะ นี่ไงล่ะมาอีกแล้ว อีกสองพันนะครับผม ต่อไป คลิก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  หมื่นห้าแล้วเอาอีกหกสิบเล็กๆน้อยๆก็เอาอีกหกร้อยเย็ดแค่เอาดิเอาดิเอายังอ่ะหมดแล้วรอบสุดท้ายหมดแล้วนะครับผมก็กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะจาก เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผมตอนนี้ไอ้ เจ็ดพันแปดร้อย ตอนนี้เป็น หมื่นห้าพัน แล้วนะโอ้โหเท่าตัวเลยใช้ได้ใช้ได้นะครับผมเกมนี้ เอ่อ Fortune Mouse นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะกับช่องหลามแดงกับ biogaming วัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะมีแจกเครดิตฟรีนะทุกคน กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยสำหรับหนึ่งร้อยท่านแรกนะครับผมลงคลิปปุ๊บก็แจกเลยหนึ่งร้อยสิทธิ์ลงคลิปปุ๊บแจกเลยหนึ่งร้อยสิทธิ์ก็มาเอาโค้ดได้ในคลิปเลยนะครับผมผมจะแปะโค้ดไว้ในคลิปนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะมาแหกจะมาเฮงเกมไหนก็แล้วแต่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป